ทดลองขับจริงครับผมกับ FELO เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์เจ็ด
และ Rapid SR หนึ่งศูนย์แปด กับ SR ศูนย์เก้า ครับ
ที่สนามมอเตอร์สปอร์ตพาร์คสุวรรณภูมิครับ
วันนี้เรามาทดสอบรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบรนด์ FELO และก็ Rapid นะครับ
สำหรับ FELO และ Rapid นะครับพี่ก๊อฟเป็นแบรนด์รถไฟฟ้า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เข้ามาเปิดตัวได้แรงมากเลยครับพี่ตอนนี้
แล้ววันนี้นะครับเราจะมาทดสอบนะครับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าสามารถใช้งานจริงนะครับแล้วก็สมรรถนะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้า Rapid นะครับวันนี้เรามาทดสอบกันถึงสองรุ่นนะครับก็คือรุ่น เอส อาร์ หนึ่งศูนย์แปด กับ เอส อาร์ ศูนย์เก้า นะครับซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะครับมีสเปคที่เหมือนกันนะครับด้วย Max Speed นะครับของตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็วิ่งได้ไกลนะครับสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับมีมอเตอร์ power สี่พัน วัตต์และแบตเตอรี่ capacity นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ครับสำหรับทั้งสองรุ่นของ Rapid นะครับก็มีความแตกต่างกันที่บอดี้รูปร่างตัวรถแค่นั้นเองครับ
สำหรับ FELO นะครับผมก็มาพร้อมกับ เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์เจ็ด ครับผมตัวนี้ตัวแรงที่สุดของ FELO เลยครับผมเจ้า FELO ตัวนี้นะครับให้กำลังมอเตอร์ถึง หกพัน วัตต์ด้วยกันครับผมและวิ่งได้ไกลที่สุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับผมและยังทำความเร็วได้สูงสุดนะครับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับบอกเลยว่าโคตรแรงครับคันนี้พี่ก๊อฟวันนี้เรามา test drive กับเจ้า Rapid FELO พี่เป็นสถานีอะไรกันบ้างครับ
ก็วันนี้เรามาที่สนามจริงเนาะ
ครับผม
แล้วก็สถานีต่างๆก็คือตอนนี้เขาเซตมาถึงห้าสถานีด้วยกัน
อืมห้าสถานีเลยนะครับผม
นะครับ ห้าสถานีเลยนะครับ
มีสถานีอะไรบ้างครับพี่ก๊อฟ
ก็สำหรับสถานีแรกก็จะเป็นการทดสอบเรื่องของกำลังเครื่องยนต์
อืมครับพี่ก๊อฟ
สำหรับสถานีที่สองก็จะเป็นการทดสอบสมรรถนะของเบรก
โอ้โหโอเคครับพี่
อ่า น้องว่าเบรกคมขนาดไหน
อืมเยี่ยมเลยครับผมส่วนสถานีที่สามนะครับพี่ก๊อฟเป็นสถานีของสลาล่ม
ครับ อ่าสลาลม
สลาล่มใช่พี่
ก็ขับแบบ
อ่า
ซิกแซก
ซิกแซกแน่นอนครับพี่ไม่ต้องห่วงไม่ได้ล่มด้วยร้อนด้วยครับผมแน่ส่วนสถานีที่สี่ครับพี่ก๊อฟจะเป็นสถานีของการทรงตัวครับพี่เป็น
อย่างนี้นะ <laughs> ครับ อ่า
balance ว่าเราจะขับรถเนี่ยในช่องแคบเรื่องนี้จะทรงตัวดีแค่ไหน
อ่าก็จะมีกรวยมากั้นอย่างนี้แล้วก็ทรงตัวเข้าไปนะครับ
ใช่ครับพี่ขับช้าๆ ถูกต้องครับพี่
โอเคแล้วก็สถานีที่ห้าขึ้นลงบนทางลาดชันอ่าก็
อืม
ฝึกการทรงตัวไปด้วย
ครับผม
นะครับก็เป็นทางแบบ
โอ
แคบๆอ่าขึ้นล้งก็ทดสอบกำลังเครื่องยนต์ด้วย
โอ้ไฟฟ้าขึ้นได้สบายเลยใช่ไหมพี่
ใช่ว่าไฟฟ้าขึ้นได้หรือเปล่าอะไรยังไงนะครับแล้วก็
เยี่ยมเลยครับพี่ก๊อฟโห
หลังจากนี้ก็จะเป็นทดสอบเขาเรียกว่าฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์เนาะอ๋อ
อ่าก็เป็นแบบขับแบบวงกลมทรงตัวไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมโหครบเลยทุกสถานีที่สนามแห่งนี้นะเยี่ยมเลยครับพี่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยมาแล้วแล้วพอพอพอจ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 อโอ้โห
ไม่
เป็นไงพี่มันไหมเนี่ย
โคตรมัน
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดเลยแล้วพี่กับ FELO ของเรานะ
ตอบสนองดีมากครับบังคับง่ายด้วยครับพูดปาดนะครับเพราะตะกี้เราไปสลาลมมาละ
เอง อืม อ๋อครับพี่โอ้ยสุดยอด
เข่าชีส เป็นไงบ้างสองไปทดสอบมาแล้วเมื่อ้กี้
โอ โอเคครับพี่ไม่ต้องห่วงเลยรถแรงใช้งานสบายแน่นอนครับรถไฟฟ้าของเรา
เราใช้งานในชีวิตประจำวันได้ด้วย
ถูกต้องครับพี่
นะครับอย่างที่บอกก็คือประหยัดด้วยประหยัดเงินที่ต้องเติมน้ำมัน
ถูกต้องครับพี่
นะครับแล้วก็การตอบสนองอะไรเงี้ยแบบ อย่างนี้เลย
เยี่ยมเลยครับผม
ใช่ไม่มีอืดไม่มีอะไรเลยนะก็คือบิดปุ๊บมาเลยนะ
ใช่ครับผม ถูกต้องเจ้าตัวนี้แรงมากสีเขียวนี่แรงมากบอกเลยโอ้โหพี่กอล์ฟเยี่ยม
อ่า ครับ โอเคสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับทั้งสองแบรนด์นี้เนาะทั้ง Rapid แล้วก็ FELO นะครับของเราก็คือเป็นผู้จำหน่ายชื่อว่า
อืม
Future Tech EV นะครับซึ่งของเรามีทั้งหมดสองสาขานะสองนะครับก็จะมาอยู่ที่ตรงปทุมธานีนะครับแล้วก็ตรงวงเวียนพระรามห้า
โอ้ ครับพี่ ครับ ครับผม
อ่าโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีอีเวนต์ใหญ่ช่วงปลายเดือนนี้นะครับก็ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนา
ครับผม อ๋อ
งานมอเตอร์โชว์
อ๋อ
สองพันยี่สิบสี่นะครับเราก็จะเอารถของเราเนี่ยไปจัดแสดงด้วยนะครับแวะเวียนเข้าไปดูได้
ครับพี่ เยี่ยมเลยครับพี่กอล์ฟ
นะครับกับรถคันจริงของเรานะครับ
สำหรับคนที่ผู้ชมนะครับสนใจและผิดกับ FELO นะครับก็ติดต่อหาพวกเราได้ที่เลยที่ไหนเนี่ย
อืม ได้นี่นี่ก็เบอร์ครับ
เบอร์อ๋อ
อ่าศูนย์เก้าสามสี่ห้าหกเก้าศูนย์เก้าเก้าเบอร์พี่ก๊อฟ
ครับเบอร์ผมศูนย์เก้าห้าครับแปดเก้าแปดเก้าสองหกสองครับสองครับผม โอเค
ใช่ครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันในงานแล้วกันเนาะ
ได้ครับพี่
ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ